หัวร้อนเชียร์บอล รู้ทุกเรื่องของนักเตะต้องที่นี่ หัวร้อนเชียร์บอล หัวร้อนเชียร์บอลวันนี้จะพาไปพบกับดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์แห่งยุคนี้ เจ้าเต่านินจา คีเลียน เอ็มบัปเป้ ในทุกปีจะมีเยาวชนฝีเท้าดีหน้าใหม่ที่ฉายแววที่โดดเด่นแจ้งเกิดขึ้นมาในทุกยุคทุกสมัยในหลายๆลีกทั่วประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลระดับแนวหน้าของโลกอย่างเมสซี่ เนย์มาร์ โรนัลโด ก็ล้วนแล้วแต่เก่งและโดดเด่นมากกว่าใครๆ มาตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนดาวรุ่ง และยุคนี้ก็มาถึงยุคของดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสอย่างเจ้าเต่านินจา คีเลียน เอ็มบัปเป้ นักเตะวัย 21 ปีที่ถูกซื้อตัวด้วยราคารวมเบ็ดเสร็จแล้วถึง 180 ล้านยูโรเลยทีเดียว แล้วเต่านินจาตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไรนั้น เรามาดูกันครับ คีเลียน เอ็มบัปเป้ มีชื่อเต็มเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า คีเลียน เอ็มบัปเป้ ลูสตอง เกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 1998 ที่กรุงปารีสในประเทศฝรั่งเศส มีบิดาเป็นอดีตโค้ชชาวแคเมรูน ชื่อว่าวิลฟรีด เอ็มบัปเป้ และมารดาที่เป็นอดีตนักกีฬาแฮนด์บอลชาวแอลจีเรีย ชื่อว่าเฟซ่า เอ็มบัปเป้ ลามารี และยังมีน้องชายที่อายุห่างกัน 7 ปีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าอีธาน เอ็มบัปเป้ วิลฟรีด เอ็มบัปเป้ พ่อของคีเลียน เอ็มบัปเป้ เป็นชาวแคเมรูน เชื้อสายไนจีเรียที่เคยเป็นผู้ลี้ภัยที่อพยพมาที่ฝรั่งเศส โดยที่นายวิลฟรีดนั้นได้รับข้อเสนอให้แต่งงานกับนางเฟซ่าลามารีผู้ซึ่งถือสัญชาติแอลจีเรียและฝรั่งเศส เพื่อที่จะได้เป็นพลเรือนฝรั่งเศสตามกฎหมายอย่างถาวร เอ็มบัปเป้นั้นเติบโตมาในย่านบองดีที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปารีสเขาเกิดหลังจากที่ฝรั่งเศสได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1998 ซึ่งทำให้ตัวเขาโตมาด้วยความรู้สึกสนใจและหลงใหลฟุตบอลเป็นอย่างมาก แม้จะอยู่ในย่านที่เคยมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นฟุตบอลของเอ็มบัปเป้แต่อย่างใด คิเลียนลูกชายของผมเขาไม่ใช่แค่รักฟุตบอล เขาคลั่งฟุตบอลเลยละ เขาทำผมเกือบหัวเสียเลย ถึงผมจะเป็นโค้ชฟุตบอลก็เถอะ ตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดทั้ง 7 วัน เขาดูทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟุตบอล เขาสามารถดูเกมติดต่อกัน 4-5 เกมได้ต่อเนื่องไม่พักเลยละ ความรักฟุตบอลของเอ็มบัปเป้นั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากเรียนเต็มเวลา เล่นกับเพื่อนสนิทและอยู่กับครอบครัวแล้ว เวลาที่เหลือของเขาล้วนเป็นการเล่นฟุตบอลแทบทั้งสิ้น จนในช่วงอายุ 6 ขวบ เอ็มบัปเป้ได้รับการยอมรับจากสมาพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสว่าเป็นนักฟุตบอลเด็กที่เก่งที่สุดในประเทศ เอ็มบัปเป้ยังมีพี่ชายบุญธรรมอีกคนหนึ่งชื่อว่าจิเล เคมโบอิโกโกสัญชาติคองโก ซึ่งเป็นลูกของเพื่อนสนิทของพ่อของเขา โดยที่ในอดีตครอบครัวของจิเลก็อพยพมาที่ฝรั่งเศสเช่นกัน และตัวจิเลเองก็ได้มาอาศัยอยู่กับครอบครัวของวิลฟรีดและต่อมาก็ได้มาเป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวนี้ตามกฎหมาย และจิเลที่เคยเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรแลนในลีกเอิงฝรั่งเศส ก็กลายเป็นขวัญใจของเอ็มบัปเป้ในสมัยเด็กอีกด้วย เอ็มบัปเป้เข้าฝึกที่เครฟองเต็ง ศูนย์ฝึกที่เป็นศูนย์กลางฟุตบอลระดับชาติที่ดูแลโดยสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศส เคยสร้างนักฟุตบอลอย่างนิโคล่า อาเนลกา วิลเลียม เกาลาส เทอรี่ อองลี ฮาเต็ม เบนอาฟา แบด มาตูดี้ ล้วนจบมาจากศูนย์ฝึกนี้ทั้งสิ้น และแน่นอนว่าเอ็มบัปเป้โดดเด่นเป็นอย่างมากในทีม และเมื่อถูกถามถึงความทะเยอทะยานของเขา เขาก็ได้พูดถึงทีมใหญ่ที่อยากไปร่วมในอนาคตอย่างเช่นเรอัลมาดริดโดยกล่าวไว้ว่า มันดีมากที่ตั้งความหวังว่าจะไปถึงดวงจันทร์ เพราะถึงจะล้มเหลวก็ยังค้างอยู่บนเมฆ ปี 2004 Mbappé ได้ย้ายไปอยู่กับเยาวชนของ FC บองดีที่พ่อของเขาเป็นโค้ชอยู่ จนเมื่อถึงปี 2013 โมนาโก หนึ่งในทีมใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศส ก็มาดึงเด็กมากพรสวรรค์คนนี้เข้าไปสู่ทีมช่วงปี 2015 ถึง 2018 คีเลียน เอ็มบัปเป้ได้หมุนเวียนอยู่ในทีมโมนาโกทั้งทีมชุดใหญ่และทีมสำรองเพื่อสั่งสมประสบการณ์ การยิงแฮตทริกได้ครั้งแรกในถ้วยลีกคัพของฝรั่งเศสในเกมที่พบกับทีมแรนและยิงได้ในเกมที่ทีมโมนาโกพบกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งคนที่ 2 ของฝรั่งเศสที่ยิงประตูได้ในฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปต่อจากคาริมเบนเซม่าส่งผลให้ทีมใหญ่ทั่วโลกจับจ้องมาที่นักเตะดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้ทันทีการเปิดตัวของเอ็มบัปเป้กับโมนาโกด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีกับอีก 347 วัน ได้ทำลายสถิติของเทอรี่อองลีที่ลงเล่นเปิดตัวกับโมนาโกตอนอายุ 17 ปีกับอีก 14 วัน หากดูเฉพาะสถิติการยิงประตูหรือการจ่ายให้เพื่อนทำประตูจากทุกลีกในยุโรปแล้ว ถ้าวัดกันต่อนาที เอ็มบัปเป้คือผู้ทำลายสถิติทั้งหมด ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของสถิติเดิมอยู่ ไม่เว้นแม้แต่เลโอเนลเมสซี่จนได้รับฉายาว่านิวอองลีหรือแม้แต่นิวเนมาร์ซึ่งภายหลังเทอรี่อองลีได้ให้สัมภาษณ์ว่าคลีเลียน เอ็มบัปเป้เขาเป็นตัวของตัวเอง มันไม่ยุติธรรมที่ไปเรียกเขาว่าแบบนั้น ผมเคยพบเขาสมัยเขายังเป็นเด็ก ทั้งเมืองพูดถึงแต่เด็กคนนี้ เขานอบน้อมและค่อนข้างเงียบมาก เขามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เขามีทักษะและพรสวรรค์ทั้งการยิงและการจ่ายบอล เขาอยากจะทำอะไรกับฟุตบอลก็ได้ตามที่เขาอยากจะทำเลยแหละ หลังจากผลกระทบจากการซื้อตัวด้วยสถิติโลกที่ทะลุถึง 100 ล้านยูโรของเนย์ม่าร์จูเนียร์ซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิลที่ย้ายจากทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างบาร์เซโลนาไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยราคา 222 ล้านยูโรส่งผลให้ค่าตัวนักฟุตบอลที่มีฝีเท้าดีพุ่งขึ้นแทบจะทั่วทั้งโลกและก็ยังเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ทุ่มเงินรอบที่ 2 โดยซื้อตัวเอ็มบัปเป้ด้วยราคาเป็นอันดับ 2 ของสถิติโลกด้วยสัญญาที่มีมูลค่ามากถึง 180 ล้านยูโรโดยเป็นสัญญาแบบยืมมาใช้พ่วงสัญญาซื้อถาวรในเวลาต่อมาคลีเลียน เอ็มบัปเป้คว้าแชมป์ร่วมกับโมนาโกได้ในปี 2016 ถึง 2017 แล้วก็ย้ายมาคว้าแชมป์ร่วมกับปารีสแซงต์แชร์กแมง 2 ฤดูกาลติดต่อกันในปี 2017 ถึง 2018 2018 ถึง 2019 รวมถึงคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่รัสเซียเมื่อปี 2018 และในปีนี้เอ็มบัปเป้ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกเอิงและก็บอลถ้วยในประเทศได้อีกครั้ง แถมยังพาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วย ก่อนจะแพ้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากเยอรมันไป 1-0 แต่เขายังสามารถคว้ารางวัลต่างๆให้กับทั้งสโมสรที่เคยสังกัดและรางวัลส่วนตัวอีกมากมาย และด้วยวัยปัจจุบันเพียง 21 ปี คาดว่ารางวัลที่เขาได้รับนั้นยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน ในปี 2020 นี้ เอ็มบัปเป้ยิงประตูตลอดการเล่นฟุตบอลอาชีพทั้งสโมสรและทีมชาติครบ 100 ประตูเป็นที่เรียบร้อย หลังจากตะบัน1ตุงช่วยทีมชาติฝรั่งเศสบุกถล่มอันเดอร่า 4-0 ในศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือกเมื่อคืนวันอังคารที่ 11 มิถุนายน ตลอดเส้นทางระดับอาชีพของเอ็มบัปเป้มากกว่า 180 นัด เจ้าตัวทะลวงตะข่ายไปแล้ว 87 ประตู ขณะที่ลงเล่นให้กับโมนาโกและปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงฝรั่งเศส ส่วนอีกหนึ่งประตูในเกมที่ถล่มอันดอร่านับเป็นประตูที่ 13 ในนามทีมชาติ เหนือกว่า 2 นักเตะระดับโลกอย่างลีโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดไอดอลของเขาในช่วงวัย 21 ปี และด้วยใบหน้าที่ละม้ายคล้ายกับตัวการ์ตูนชื่อดังอย่างการ์ตูนเรื่องเต่านินจาทำให้โลกโซเชียลรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมเอาหน้าของ Mbappé ไปตัดต่อล้อเลียนรวมถึงเอาหน้ากากของเต่านินจามาแซวกันอย่างสนุกสนานและตัว Mbappé เองก็ชอบและสนุกไปกับเรื่องนี้สมัยที่ยังอยู่กับโมนาโกนั้นมีครั้งหนึ่งที่ Mbappé ตกลงกับสโมสรโดยขอจูงมือน้องชายของเขาอย่างอีธานลงสนามในฐานะมัสคอตในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและท่าดีใจหลังจากยิงประตูได้ของ Mbappé ที่แสดงท่ากอดอกโดยที่ชี้นิ้วโป้งขึ้นไปข้างบนนั้นก็มาจากน้องชายของเขานั่นเองมันไม่ได้มาจากผมหรอกนะท่านี้น่ะมันมาจากน้องชายของผมอีธานน่ะเขาทำท่านี้ตลอดหลังจากที่อัดผมสยับในเกมฟีฟ่าของ PlayStation ฟุตบอลยุคนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นยุคของเมสซี่ โรนัลโด และเนย์มาร์แต่ยุคต่อไปที่กำลังใกล้เข้ามาก็อาจจะเป็นยุคของเต่านินจาจอมทะเลนคีเลียน Mbappé คนนี้ก็เป็นได้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ประวัตินักเตะคนไหนก็สามารถพิมพ์ชื่อนักเตะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยพวกเราหัวร้อนเชียร์บอลจะมาเล่าให้ฟัง